บทที่ 503 พบกันอีกครั้ง หลังจากได้ฟังเรื่องราวที่ไม่เคยได้รับรู้มาก่อนแล้ว ติงห้าวอก็ถอนใจหลังจากรู้สึกอึ้งในข้อมูลพวกนั้น สำนักพินิจกระบี่กลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งของหัวเมืองเหมัน แต่สำหรับในดินแดนทางเหนือแล้ว มันก็ถือเป็นแค่เม็ดทรายเล็กๆในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่แทบไม่มีตัวตนเลยด้วยซ้ำ สถานการณ์และความลับในดินแดนทางเหนือนั้นไม่เคยได้เดินทางไปถึงหัวเมืองเหมันเลยแม้สักเรื่องเดียว เมื่อครั้งยังอยู่แต่ในหัวเมืองเหมัน ติงห้าวอมองว่าทั้ง9สำนักใหญ่ของหัวเมืองเป็นสุดยอดพลังของเผ่ามนุษย์แล้ว แค่สำนักพินิจกระบี่เพียงสำนักเดียวก็สามารถดูแลผู้คนนับล้านในระยะหลายพันลี้ได้สบายๆทว่าเขาและพรรคพวกกลับกลายเป็นแค่พวกบ้านนอกไร้ประสบการณ์เสียอย่างนั้น สำหรับวงการยุทธจักรของเผ่ามนุษย์ในดินแดนทางเหนือแล้ว ไม่มีสำนักใดในหัวเมืองเหมันเลยที่มีคุณสมบัติในที่จะเข้าเมืองที่ว่านี้ได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่อัจฉริยะของสำนักพินิจกระบี่คนนั้นเลือกที่จะเข้าร่วมกับสำนักอื่นและมีชีวิตรอดออกไปจากสมรภูมิปราด ศิษย์สาวคนนั้นอาจมีประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นนางอาจได้เรียนรู้และเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อน แต่อย่างไรแล้วถึงแม้ว่าติงห้าวจะมีความรู้สึกมากมายในใจ เขาก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่มีต่อสำนักอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะยังคงเป็นคนของสำนักพินิจกระบี่อยู่เสมอ หลังจากรวบรวมความคิดแล้วเด็กหนุ่มก็แน่ใจว่าเรื่องที่อ๋องแห่งหัวเมืองหนิงพูดมานั้นเป็นเรื่องจริง แต่ติงห้าวอเลือกที่จะยังไม่ประกาศจุดยืนออกไปในตอนนั้น เขายังคงไม่แน่ใจว่าข้อตกลงที่ฝ่ายตรงข้ามเสนอมานี้เป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่ ติงห้าวอมีแผนที่อยู่ในมือแล้วส่วนหนึ่ง และนั่นก็ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมหาศาล ส่วนฝ่ายอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงก็มีข้อมูลมากมายที่เขาไม่รู้ อย่างเรื่องตำแหน่งที่ตั้งของแดนเทวภูมิและกำลังพลของสำนักอื่นๆ คนพวกนั้นยังเข้าใจเรื่องกฎของเมือง อีกทั้งราชวงศ์เทียนหนิงอาจเคยได้ก้าวเท้าเข้าไปในเมืองและมีสัมพันธ์อันดีกับคนที่นั่นแล้วก็ได้ ถ้ารวมข้อได้เปรียบทั้งสองอย่างนี้ไว้ด้วยกัน เขาก็อาจเข้าแดนเทวภูมิได้ไม่ยากนัก แต่คำถามก็คือสิ่งที่อ๋องแห่งหัวเมืองหนิงเพิ่งบอกเขามา ว่าในแดนเทวภูมินั้นผู้แข็งแกร่งจะเป็นผู้ได้รับความเคารพ อัจฉริยะชั้นเลิศของเผ่านอมนุษย์และเผ่าปีศาจต่างก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นเพื่อต่อสู้ทั้งแบบลับๆและเป็นที่เปิดเผย ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงงั้นแล้วสถานการณ์ในตอนนี้ก็ถือว่าเลวร้ายเหลือเกินและทุกคนคงได้หวาดระแวงตลอดเวลา ด้วยทั้งตัวเขาและพรรคพวกต่างก็มีพลังที่จำกัด หากพวกเขาเข้าไปที่แดนเทวภูมิ คนที่นั่นจะอยากฆ่าเขาทิ้งไหม ถ้าหากติงห้าวอตัดสินใจที่จะไปที่นั่น ทุกคนก็จะต้องเผชิญกับอันตราย แล้วอย่างนี้มันจะคุ้มกับการเสี่ยงแล้วหรือ ติงห้าวอคิดทบทวนอยู่ราวครึ่งก้านธูปก่อนจะเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว สายตาของเขาดูหนักแน่นขณะที่พยักหน้าและพูดขึ้น เอาละข้าตกลงตามที่เจ้าว่าแต่เราต้องลงนามพันธสัญญาเหมันสวรรค์กันก่อน พันธสัญญาเหมันสวรรค์คือจารึกสัญญาที่ออกโดยตำหนักเหมันสวรรค์ด้วยคำสัตย์สาบานในชื่อเสียงและความรุ่งโรจน์ของเทพเจ้าสงครามแห่งเหมันสวรรค์ประจำดินแดนทางเหนือจึงทำให้มันเป็นเหมือนกฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์สัญญานี้ถือเป็นธรรมเนียมโบราณที่ได้รับสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นทั้งสองฝ่ายที่ลงนามในสัญญาต่างก็รับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของมันหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดสัญญาผู้นั้นก็จะต้องเป็นฝ่ายเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยทันทีจากนั้นทุกคนในยุทธจักรแห่งดินแดนทางเหนือก็จะตราหน้าคนผู้นั้นตลอดไป แน่นอนว่าประโยชน์ที่สำคัญของสัญญาเหมันสวรรค์ที่แท้จริงก็คือการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถขอให้ทางตำหนักเหมันสวรรค์ส่งผู้พิทักษ์เหมันมาเพื่อลงโทษฝ่ายที่ทำผิดสัญญาได้ด้วยนั่นเอง หากมีกำลังของตำหนักเหมันสวรรค์หนุนหลังอยู่เช่นนี้การละเมิดข้อความในสัญญาจึงเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งในรอบหลายหมื่นปีที่ผ่านมาซึ่งในทุกครั้งผู้ที่ทำผิดก็จะถูกทางตำหนักกำจัดออกไปจากดินแดนทางเหนือในทันที ติงห้าวอต้องการให้ทั้งสามลงนามในพันธสัญญาเหมันสวรรค์เพราะว่าข้อตกลงนี้สำคัญยิ่งนักและถึงแม้ว่าอ๋องทั้งสามแห่งหัวเมืองหนิงดูท่าทางจะให้ความร่วมมือกับเขาอย่างจริงใจก็ตามแต่ติงห้าวอก็ยังต้องปกป้องสวัสดิภาพของฝั่งตัวเองด้วย เมื่อรู้ว่าติงห้าวอเห็นด้วยกับข้อเสนอสามอ๋องก็พลันถอนใจอย่างโล่งอก พี่ชายคนโตของกลุ่มรีบพูดขึ้นไม่มีปัญหาแค่บอกรายละเอียดที่เจ้าต้องการมาแล้วพวกเราจะลงนามในพันธสัญญาเหมันสวรรค์ทันทีนี่ติงห้าวอข้าพูดตามตรงเลยนะพวกข้าสามพี่น้องรู้ถึงพลังและศักยภาพของเจ้าแล้วข้าเดาได้เลยว่าไม่นานจากนี้เจ้าจะต้องเป็นหนึ่งในยอดคนของยุทธจักรดินแดนทางเหนือแน่นอนถึงแม้ว่าราชวงศ์เทียนหนิงจะมีการสืบทอดมายาวนานและมีอำนาจกว่าสำนักของเจ้ามากแต่ทางนั้นก็คงไม่อยากจะยั่วโมโหคนที่แข็งแกร่งอย่างเจ้าแน่ดังนั้นการร่วมมือกันจึงถือเป็นทางที่ดีที่สุดและพวกข้าก็จริงใจข้าหวังว่าจะได้ใช้โอกาสนี้จบการต่อสู้ระหว่างเราด้วยดังนั้นก่อนจะลงนามข้าต้องขอโทษแทนน้องชายที่สามด้วยที่ทำหยาบคายกับเจ้าเอาไว้ ติงห้าวอมองเหยียดแล้วจะโค้งต่อหน้าข้าหรือไง เจ้าควรขอโทษพวกจอมยุทธในหัวเมืองเหมันที่เจ้าไปทำร้ายเขามากกว่า พี่ชายคนโตเชิดหน้าอย่างภาคภูมิและพูดต่อไปพวกข้านับถือเฉพาะผู้แข็งแกร่งเท่านั้นในบรรดาจอมยุทธทั้งหลายของหัวเมืองเหมันมีเพียงเจ้าที่พวกข้าเกรงส่วนคนอื่นๆ ให้พวกนั้นแสดงพลังและความสำเร็จอย่างเจ้าให้ได้ก่อนถึงจะได้รับคำขอโทษจากข้าในดินแดนทางเหนือนี้ความนับถือต่อจอมยุทธน่ะมีราคาไม่น้อยเจ้าก็รู้ ติงห้าวอตะลึงไปเล็กน้อยเขาไม่คิดเลยว่าอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงจะจริงจังกับเรื่องนี้ถึงเพียงนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจึงไม่พูดเรื่องนี้ต่อไปอีก หนิงหูเซี่ยวตายแล้วและเราก็สังหารใครอีกหลายคนจากสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ คาดว่าอีกไม่กี่คนที่เหลืออยู่คงกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ พวกนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ดังนั้นความต้องการแรกของข้าก็คือให้เจ้าปิดปากตัวเองเสีย ข้าไม่อยากให้เรื่องระหว่างข้าและสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์แพร่ออกไปจากปากเจ้า ติงห้าวอแจ้งความต้องการของตัวเอง ได้อยู่แล้วพวกข้าไม่สนใจคนที่ตายไปแล้วหรอก อีกอย่างมิตรภาพระหว่างพวกข้าสามคนกับหนิงหูเซี่ยวก็เป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้น ยังไงเสียราชวงศ์เทียนหนิงกับสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วด้วย ทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันถึงรายละเอียดต่อไป ในเมื่อพวกเขาต่างก็ได้ประโยชน์จากฝ่ายตรงข้ามด้วยกันทั้งคู่ ติงห้าวอจึงหยิบยกเงื่อนไขต่างๆขึ้นมาอย่างตรงไปตรงมา ส่วนสามอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงนั้นก็กลัวติงห้าวออยู่แล้ว และพวกเขารู้ดีว่าแผนที่นั่นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด จึงต้องตอบตกลงในความต้องการแทบทุกอย่างที่ติงห้าวอขอ การตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายกินเวลายาวนานถึงครึ่งวัน ในท้ายที่สุดแล้วติงห้าวอก็ลงนามในพันธสัญญาเหมันสวรรค์กับทั้งสามอ๋อง และด้วยเด็กหนุ่มเองเป็นช่างจารึกที่มีฝีมืออยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลเลยว่าจะถูกฝ่ายตรงข้ามฉ้อฉลด้วยวิธีนี้ ทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างราบรื่น จากนั้นเด็กหนุ่มจึงปลดจารึกที่ตรึงพลังทั้งสามคนออก พระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าถือเป็นสัญญาณของเวลาพลบค่ำ สายลมพัดผ่านทะเลสาบขนาดใหญ่และล้อไปกับเหล่าต้นกกที่กินพื้นที่ในรัศมีหลายพันลี้ ติงห้าวอเดินออกมาจากห้องและเหม่อมองไปไกลในทะเลสาบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ในใจเขารู้เสมอว่าตัวเองจะต้องลำบากไม่น้อยในเส้นทางยุทธจักรแห่งดินแดนทางเหนือ ในแดนเทวภูมินั้นเต็มไปด้วยสุดยอดอัจฉริยะของเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจของดินแดนทางเหนือที่มารวมตัวกัน ทุกคนล้วนเป็นดั่งมังกรที่ผงาดท่ามกลางเหล่ามนุษย์และเฉิดฉายจนบดบังเหล่ายอดฝีมือรุ่นเยาว์ของยุคเสียหมดสิ้น ติงห้าวจะต้องต่อกรกับคนเหล่านี้ต่อไปในระหว่างเส้นทางที่จะไปยังจุดสูงสุดขององค์การฝึกยุทธ โชคชะตาและความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ด้อยไปกว่ามู่เทียนหยางเลย ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วนัดประลองที่ยอดเขาเยือกแข็งในอีก1 ปีจากนี้กลับถือว่าเป็นเรื่องง่ายไปเลยก็ว่าได้ เขาจะต้องมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ได้ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางในตำนานที่สร้างขึ้นด้วยเลือดและเนื้อ ความรู้สึกอยากต่อสู้ในใจของติงห้าวอพลุ่งพล่านทันทีเมื่อคิดเช่นนั้น เพราะเส้นทางนี้คือชีวิตอย่างที่เขาต้องการมาตลอด พลังของเขาพลุ่งพล่านเต็มที่จนเด็กหนุ่มอดส่งเสียงโห่ร้องออกมาไม่ได้ เสียงนั้นไม่ต่างไปจากมังกรที่กำลังคำรามอย่างโหยหวน มันดังทะลุไอเมฆและไกลออกไปในทุกทิศทาง อสูรร่างยักษ์ทั้งหลายในทะเลสาบที่ได้ยินเข้าก็ต่างต้องหวาดกลัว พวกมันล้วนตระหนกในพลังที่แฝงอยู่ในเสียงนั้นและไม่มีอสูรตนใดกล้าเผยตัวออกมาจากที่ซ่อนเลย สามอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือด้วยสีหน้าที่ดูซับซ้อนยิ่งนัก ไม่ว่าพวกเขาจะต้องการหรือไม่แต่ทั้งสามก็ต้องยอมรับว่าเด็กหนุ่มตรงหน้าคนนี้กำลังเป็นเฉิดฉายมากขึ้นทุกที เขาเปล่งรังสีของจิตวิญญาณอย่างราชา และทั้งสามกำลังกลายเป็นหินรองเท้าให้กับเด็กหนุ่ม ในเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้เข้ามานี้ อัจฉริยะมากมายจะต้องพ่ายแพ้และตกที่นั่งลำบาก เพราะเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าอยู่เสมอ แล่นไปทางใต้ด้วยความเร็วสูงสุดเลย ติงห้าวอหัวเราะ ทางใต้นั้นเป็นทางที่จะนำพวกเขาไปสู่แดนเทวภูมิ เรือเหาะพุ่งไปในท้องฟ้าราวกับลำแสง ติงห้าวอตั้งใจจะกลับเข้าไปในห้องและทำความเข้าใจในสิ่งที่ได้มาจากการต่อสู้ครั้งล่าสุด แต่ในตอนนั้นเองเขากลับสัมผัสได้ถึงพลังอุ่นๆที่นิ้วมือทั้งห้าเด็กหนุ่มจึงก้มลงมองแล้วพบว่าแหวนสีเงินในมือกำลังส่องประกายสว่างจ้า ศิษย์สำนักพินิจกระบี่อยู่แถวนี้ ติงห้าวอดีใจเหลือเกิน ยอดไปเลย ใครกันนะ ข้าต้องหาคนคนนั้นให้พบ ช้าลงหน่อยหาในรัศมี100 ลี้ก่อน ปกติแล้วติงห้าวอเป็นคนใจเย็นอยู่เสมอ แต่ในตอนนี้เขาแทบอดร้อนรนในใจไม่ได้ ขออย่าให้เป็นศพด้วยเถอะ เหมิงเหมิงไปข้างหน้าเลย หลี่อีรั่วยืนอยู่บนหลังสัตว์เลี้ยงของนางขณะส่งเสียงกู่ร้อง เด็กสาวเองก็พบว่าแหวนที่ตัวเองมีส่องแสงประหลาดขึ้นเช่นกัน แสงจากแหวนสีเงินนั้นทำให้นางตื่นเต้นไม่น้อย อีรั่วรู้สึกราวกับว่านางได้เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์อันมืดมิด ใครกันนะที่อยู่แถวนี้ญาติข้าฉานหยางหรือเปล่านะ หรือจะเป็นศิษย์พี่ฟางเทียนอี้หรือ ถ้าเป็นศิษย์พี่ติงคงดีไม่น้อยเลย เด็กสาวเฝ้าฝันอยู่ในใจ กักกัก สัตว์เลี้ยงรูปร่างเหมือนโลมาส่งเสียงตอบกลับมา มันกำลังเคลื่อนไปในน้ำอย่างรวดเร็วราวกับลูกดอกที่ทะยานออกจากคันศรแอและทิ้งร่องรอยสีขาวบนน้ำในทิศทางที่มันพุ่งไป ตุ้มมอ อสูรร้ายที่แอบจ้องมองเด็กสาวอยู่เป็นเวลานานพลันพุ่งขึ้นจากน้ำจนทำให้เกิดคลื่นขนาดยักษ์ขึ้น ร่างขนาดมหึมารวมกับเงาของมันพุ่งเข้าตะครุบหลี่อีรั่วกับเหมิงเหมิงทันที ทว่า กักกัก ฟองขนาดเล็กปรากฏขึ้นจากปากของเหมิงเหมิงขณะที่มันส่งเสียงเล็กที่นุ่มนวลนั้นขึ้น ฟองนั้นสะท้อนกับแสงอาทิตย์จนเกิดเป็นสีรุ้งและดูบอบบางเหลือเกิน ทว่าฟองที่ดูเหมือนพร้อมจะแอตกออกทุกเมื่อนั้นกลับตรึงพลังของอสูรร้ายเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว พลังลึกลับย่อส่วนร่างขนาดใหญ่ของอสูรร้ายจนลดลงเหลือไม่ถึงครึ่งจ้างอเท่านั้น เจ้าอสูรตัวจ้อยตระหนกและวิ่งมุ่งทันที ฟองของเหมิงเหมิงตรงเข้าห่อหุ้มร่างอสูรนั้นไว้และทะยานลึกลงไปในน้ำ หลี่อีรั่วไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าเลย นางมองดูด้วยสีหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึก สาวน้อย เจ้ามีตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะ เสียงอ่อนโยนของใครบางคนดังขึ้น หลีอีรั่วชะงักราวกับถูกฟ้าผ่าเข้าและได้แต่ยืนนิ่งอยู่บนหลังเหมิงเหมิง เมื่อหันกลับไปนางพลันควบคุมตัวเองไม่อยู่และปล่อยให้น้ำตาไหลท่วมดวงตาคู่สวยทันที สิ่งสวยงามทั้งหลายเหมือนกลายเป็นเพียงภาพขาวดำไปในทันตา หลีอีรั่วส่งเสียงขึ้นในที่สุด พี่ติงใช้ท่านจริงๆงั้นหรือ เขายืนอยู่ตรงหน้านางแล้ว เจ้าของใบหน้าที่นางเฝ้าฝันถึงเด็กหนุ่มกำลังยืนยิ้มอยู่ตรงหน้านี้เอง บทที่504หุ่นพลรบต้น เมียว55สาวน้อยอีรั่วนี่เองไม่ได้เจอกันนานเลยนะมาให้ข้ากอดหน่อยสิ เสียเยว่หัวเราะอย่างอารมณ์ดีขณะยืนอยู่บนหลังของติงห้าวอ เจ้าแมวอ้วนพูดไปก็ตั้งท่ากระโดดไปหาเด็กสาว กักกักกักเหมิงเหมิงกระโดดออกมาด้วยความตื่นตัวและพ่นฟองออกมาจากปากโดยไม่รีรอ เมียวเล่นฟองเป็นเด็กไปได้55ท่านลุงเสียเยว่ย่างข้าไม่มีทางติดในฟองนั่นได้หรอก เสียเยว่เหยียดขาออกไปอย่างมั่นใจ อุ้งเท้าสีชมพูของมันเป็นอาวุธอาคมชั้นดีที่สามารถทำลายร่างของราชันปีศาจและปีศาจบรรพกาลได้ เล็บของแมวอ้วนแหลมคมเป็นพิเศษ ฟองของเหมิงเหมิงดูเป็นของเล่นในสายตามันเท่านั้น แต่ใครเล่าจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปดังคาด เสียเยว่พลันกรีดร้องขึ้นด้วยความตระหนก อะไรกันทำไมละเกิดอะไรขึ้นทำไมข้า ทำไมเล็บข้าจิกฟองนี่ไม่ได้ล่ะ เสียเยว่ติดอยู่ในฟองของเหมิงเหมิงและพยายามตะกายอย่างสุดความสามารถ แต่ไม่ว่ามันจะพยายามมากแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรฟองที่ดูดบอบบางนั้นได้เลยแม้แต่น้อย ติงห้าวอตะลึง เด็กหนุ่มเคยเห็นสัตว์ที่ดูเหมือนโลมาตัวนี้อ้าปากน่ารักน่ารักนั้นเพื่อจับอสูรร้ายด้วยฟองใสนั้นมาก่อนแล้ว ทว่าเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรในพลังของสัตว์ตัวนี้มากนัก แต่ในตอนนี้เขากลับต้องตกใจเพราะติงห้าวอสัมผัสได้ถึงอำนาจแห่งการครอบงำที่มีอยู่ในฟองนั้นอย่างชัดเจน ไม่ต่างไปจากกลิ่นอายของพลังที่หลงเหลือในตุ๊กตากระเบื้องของหนิงหูเซี่ยวก่อนหน้านี้เลย ถึงแม้ว่าพลังที่เขาสัมผัสได้จะอ่อนนัก แต่มันก็เป็นพลังที่ทำให้ใครๆต้องหวั่นเกรง โลมาน้อยตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ตามหากมันมีกลิ่นอายของอำนาจแห่งการครอบงำแล้ว นั่นหมายความว่าสัตว์ตัวนั้นมีพลังที่น่าเกรงขามนัก ดูเหมือนนะว่าหลี่อีรั่วจะโชคดีเหลือเกิน ถึงแม้ว่านางจะยังไม่ได้อะไรจากสมรภูมิปราดแห่งนี้ แต่การมีโลมาน้อยตัวนี้อยู่กับตัวก็ถือว่านางมีโอกาสที่ดีกว่าทุกคนมากแล้ว เหมิงเหมิงหยุดเล่นได้แล้ว หลี่อีรั่วพูดให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองใจเย็นลงพร้อมกับส่งยิ้มใจดีให้มัน เจ้าโลมาอ้าปากกว้างและสูดหายใจทันที ฟองของมันแอตกออกและเสียเย่วอก็กระโดดออกมาพร้อมกับส่งเสียงดังที่ฟังดูพิลึกนัก นี่เจ้าปลารอบนี้ไม่นับก็แล้วกันนะอีกไม่นานเถอะลุงคนนี้เมียวจะทำให้เจ้าได้รู้ว่าข้าแข็งแกร่งแค่ไหน เสียเยโว่ไม่เคยอับอายขนาดนี้มาก่อน ในใจของแมวอ้วนนั้นเกลียดเหมิงเหมิงเหลือเกินที่ทำแบบนั้นกับมันต่อหน้าคนอื่น แต่เจ้าแมวก็ยังไม่กล้าทำอะไรให้เหมิงเหมิงต้องโกรธและโจมตีอีก เสียเยโว่รีบกระโจนกลับไปหาติงห้าวออย่างรวดเร็ว กักกักกัก เหมิงเหมิงยืนขึ้นด้วยขาอันแข็งแรงทั้งสี่ ดวงตาที่เหมือนไพลินเม็ดงามนั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ช่างเป็นท่าทางที่คล้ายมนุษย์เหลือเกิน ถึงแม้ว่าเจ้าโลมาน้อยจะพูดภาษามนุษย์ไม่ได้ แต่สติปัญญาและจิตวิญญาณของมันก็ไม่ได้อ่อนแอน้อยไปกว่าเสียเยโว่เลย ทั้งติงห้าวอและหลี่อีรั่วต่างหัวเราะในท่าทีของสัตว์เลี้ยงทั้งสองของตัวเอง เรือเหาะทะยานไปทางทิศใต้ราวกับลำแสงสีเงินที่พุ่งผ่านท้องฟ้า ตั้งแต่วันที่ติงห้าวอพบกับหลี่อีรั่ว สภาพอากาศก็ดูเหมือนจะเป็นใจและสดใสไปอีกหลายวันถัดจากนั้น ในระหว่างทางในคราวนี้เขาไม่ต้องเผชิญหน้ากับอสูรร้ายเลยสักตน ทุกคนเคลื่อนที่ไปกับเรือด้วยความเร็วสูงอย่างนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนและเดินทางไปได้ไกลอย่างน้อยหลายแสนลี้ พวกเขาผ่านทั้งป่าทุ่งหญ้าทะเลสาบขนาดใหญ่เนินเขาและหุบเขาน้ำแข็งหลายแห่งด้วยกัน ภูมิประเทศและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในสมรภูมิปราดนั้นประหลาดมากและทุกครั้งที่มันเปลี่ยนไปดูราวกับว่าพวกเขาจะไม่สามารถข้ามผ่านไปอีกเขตหนึ่งได้อย่างไรอย่างนั้น ภูมิประเทศแต่ละแห่งนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยพลังบางอย่าง ในบางเขตก็มีทุ่งหญ้าที่ปลิวไสวเป็นคลื่นไปตามแรงลม แต่หลังจากพวกเขาได้ผ่านเส้นเขตแดนที่มองไม่เห็นมาแล้ว เบื้องล่างนั้นกลับกลายเป็นพื้นน้ำแข็งไปในพริบตา ในระยะ10 จ้างอไกลออกไปนั้นมีต้นหญ้าที่ดูหรูหราแปลกตาขึ้นอยู่มากมาย ขณะก้อนน้ำแข็งอายุนับพันปีปรากฏขึ้นทางขวามือ ว่ากันว่าแดนเทวภูมิตั้งอยู่ในพื้นน้ำแข็งที่กว้างใหญ่ไพศาล และด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เย็นเยือกเช่นนี้จึงทำให้ในพื้นที่มีพวกอสูรร้ายอาศัยอยู่เพียงน้อยนิด เมื่อผู้คนจากเผ่ามนุษย์และปีศาจพากันออกไปจากสมรภูมิปราดแล้วพื้นที่บริเวณนี้ก็จะถูกปิดไว้ด้วยเช่นกัน ซึ่งต่อให้ไม่มีใครผ่านเข้าออกมาเป็นเวลานานกว่าพันปี เขตแดนนี้ก็ยังคงมีสภาพคงเดิมอย่างที่มันเป็นได้ไม่ยากนัก พี่ชายคนโตของสามอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงอธิบาย ในช่วงนี้อ๋องผู้แสนภาคภูมิทั้งสามคนของราชวงศ์เทียนหนิงทำตัวเป็นกันเองมากทีเดียว ในวันแรกที่หลี่อีรั่วขึ้นมาบนเรือด้วยนั้น น้องชายคนสุดท้องยังได้เข้าไปขอโทษกับนางเป็นการส่วนตัวในความหยาบคายที่เขาได้แสดงออกไปที่นอกนครเทพศักดิ์สิทธิ์ในวันนั้น อาจเพราะว่าเขาสังเกตเห็นว่าหลี่อีรั่วเป็นคนรักของติงห้าวอ พวกเขาจึงอ่อนน้อมมากขึ้นอย่างไรแล้วในข้อตกลงที่พวกเขาทำขึ้นติงห้าวอก็ยังเป็นผู้ที่มีชิ้นส่วนสำคัญของแผนที่อยู่ในมือ และเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ดี ติงห้าวอพยักหน้ารับรู้แต่ไม่ได้พูดอะไร ตามกำหนดเวลาแล้วพวกเขาจะต้องเดินทางไปถึงแดนเทวภูมิในตำนานนี้ภายใน5 วัน ติงห้าวอกลับเข้าไปในห้องและฝึกต่อไป เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเด็กหนุ่มมีเวลาว่างเขามักจะใช้เวลานั้นเพื่อพูดคุยกับหลี่อีรั่วเสมอ ทั้งสองนั่งบนดาดฟ้าที่ส่วนหัวเรือและชมวิวทิวทัศน์สุดลูกหูลูกตา เมื่อโลมาน้อยของอีรั่วขึ้นจากน้ำแล้ว มันพลันกลายร่างเป็นปลาทองขนาดเท่าฝ่ามือและลอยไปมาบนไหล่ของหลี่อีรั่ว เมื่อใช้เวลาอยู่บนเรือจนคุ้นชินแล้ว ท่าทางที่เหมิงเหมิงมีต่อติงห้าวอก็ดูจะดีขึ้นมากทีเดียว บางครั้งมันยังกระโดดขึ้นไปบนหัวของเด็กหนุ่มและส่งเสียงร้อง หรือแม้แต่จูบแก้มหรือปากของติงห้าวอด้วย แน่นอนว่าในระหว่างนี้ การต่อสู้ของนางกับเสียเยโว่ยังคงเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะ สัตว์ทั้งสองตัวดูเหมือนจะเกิดมาเพื่อเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน บางครั้งเสียเยโว่จะสะบัดปีกสีขาวและออกบินเป็นวงกลมอย่างรวดเร็วขณะที่ใช้อุ้งเท้าของมันจับตัวเหมิงเหมิงไว้ด้วย และเมื่อเจ้าแมวกลับลงมาในเรืออีกครั้ง โลมาที่น่าสงสารก็จะเวียนหัวราวกับคนเมาเหล้าและไม่สามารถยืนตรงได้ แต่ในหลายๆ ครั้งเสียเยโว่จะเป็นฝ่ายถูกจับไว้ในฟองของเหมิงเหมิงเสียมากกว่า สัตว์เลี้ยงที่น่ารักทั้งสองทำให้ติงห้าวอกับทุกคนได้มีเสียงหัวเราะกันไปตลอดทาง บทที่ 505 หุ่นพลรบปลาย เด็กหนุ่มใช้เวลาในช่วงนี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ในระหว่างที่อยู่บนเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์สู่แดนเทวภูมิ เขายังได้ปรุงโอสถสำหรับฟื้นฟู โอสถบำรุงปราณและแม้แต่โอสถขับพิษเอาไว้ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมียาอื่นๆสำหรับเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่หลี่อีรั่ว รวมถึงชุดเกราะและหน้ากากหลายชุดที่ทำจากวัสดุอาคมและแร่ธาตุที่เก็บได้ระหว่างทาง ในที่สุดวันนั้นพวกเขาก็เดินทางเข้าไปในทุ่งหิมะที่กว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่ง เกล็ดหิมะขนาดยักษ์ลอยไปทั่วในท้องฟ้า ทุกทิศทางที่มองไปนั้นขาวโพลนไปหมดและเต็มไปด้วยภูเขาและยอดน้ำแข็งเรียงรายอยู่มากมาย นานๆครั้งเรือเหาะถึงจะแล่นผ่านบริเวณที่เป็นทะเลสาบ แม่น้ำหรือผืนน้ำซึ่งปรากฏให้เห็นไม่บ่อยนัก ทว่าถึงอากาศที่นี่หนาวจับใจแต่สัตว์บางชนิดกลับยังอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ได้ ติงห้าวอสังเกตเห็นอสูรร้ายลักษณะเหมือนนกเพนกวิน หมีและสัตว์อื่นๆที่เขารู้จักในโลกก่อนพวกมันมีขนาดใหญ่กว่าปกตินอกจากนี้เด็กหนุ่มยังเห็นปีศาจที่หน้าตาเหมือนตัวนิ่มอีกด้วย ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกตัวที่เขาเห็นล้วนมีสีขาวทั้งสิ้นราวกับว่าพวกมันสวมเกราะน้ำแข็งสีขาวไว้ตลอดเวลา และทุกตัวก็ยังสามารถเจาะทะลุน้ำแข็งและวิ่งไปมาอย่างอิสระบนพื้นน้ำแข็งได้ด้วย เป็นโลกของหิมะและน้ำแข็งที่ทั้งประหลาดและสวยงามจริงๆ เวลาผ่านไปอีก2 วัน ดูข้างหน้านั่นสิ นั่นต้องเป็น12ยอดน้ำแข็งเทวะแน่ๆ พี่ชายคนโตของเหล่าอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงชี้ไปที่ยอดน้ำแข็งสูงชะลูดตรงหน้าและตะโกนขึ้น เราเดินทางมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถ้าเห็นยอดน้ำแข็งเทวะทั้ง12ก็แปลว่าเราอยู่ในพื้นที่ควบคุมของแดนเทวภูมิแล้ว ทุกคนระวังตัวด้วยและที่นี่มีหุ่นพลรบอยู่รอบตัวเราอย่าได้ไปชนกับพวกนั้นเข้าเชียว ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงนั้น ตุ้มมอ ชั้นน้ำแข็งพลันปรีแอตกออก ลำแสงสีเงินพุ่งเข้าใส่เรือเหาะห้าวอเฉินโจวในทันทีพร้อมกับลมเย็นบาดผิวที่ปะทะใบหน้าทุกคน มันคือรูปปั้นน้ำแข็งที่มีความสูงกว่า7จ้างอลักษณะของมันเหมือนกับรูปปั้นมนุษย์ที่มีปีกอยู่บนหลัง แต่บางส่วนของร่างกายนั้นมีร่องรอยของอสูรร้ายปรากฏอยู่ด้วย ข้อต่อบางส่วนของรูปปั้นมีรอยกรงเล็บที่แหลมคมและไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆปรากฏเลยแม้แต่น้อยบนใบหน้าของหุ่นนั้นมีจมูกที่ยาวและแหลมคล้ายจองอยปากของนก และแสงสีแดงที่ส่องประกายสว่างจ้าทั้งสองจุดก็คงเป็นดวงตาของมันนั่นเอง ดวงตาของรูปปั้นน้ำแข็งส่องประกายจางๆขณะที่มันสอดส่องดูทั้งลำเรือห้าวอเฉินโจว นี่น่ะเหรอสิ่งที่เรียกว่าหุ่นพลรบ ติงห้าวอเข้าใจในตอนนั้นเอง อ๋องแห่งหัวเมืองหนิงบอกไว้ว่าหุ่นพลรบนั้นเป็นเครื่องมือใช้ในการต่อสู้ที่สร้างขึ้นโดยผู้ทรงอำนาจของเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจ พวกมันไม่มีชีวิตหรือสติปัญญาแต่อย่างใด ทว่าก็สามารถทำงานบางอย่างให้กับผู้สั่งการได้ เมื่อเผ่ามนุษย์และปีศาจต้องออกจากสมรภูมิปราด พวกมันจะสามารถดูแลแดนเทวภูมิและรับผิดชอบในการต่อสู้ป้องกันรวมถึงดูแลรักษาด้านอื่นๆของเมืองแทนด้วย ฟังดูคล้ายกับหุ่นยนต์ในร่างเก่าของติงห้าวอไม่มีผิด แต่พวกมันน่ากลัวกว่าหุ่นยนต์มากทีเดียว เผ่ามนุษย์ ปีศาจที่อ่อนแออีก2ตอนอ ไม่มีอันตราย ภาษามนุษย์ดังขึ้นจากหุ่นพลรบเสียงนั้นฟังดูเยือกเย็นและไร้ความรู้สึกใดๆ เข้าไปได้ เมื่อระบุตัวติงห้าวอและคนอื่นๆได้แล้วหุ่นพลรบก็หลบออกไปในทันที นั่นมันตัวบ้าอะไรกันถ้าแน่จริงก็อย่าหนีไปสิ เสียเยโว่สบถอย่างเกรี้ยวกราด กักกักกัก เหมิงเหมิงเองก็ยกนิ้วกลางขึ้นใส่หุ่นพลรบเช่นกัน เราไปต่อได้ พี่ชายคนโตพูดขึ้น นั่นเป็นหุ่นพลรบที่ธรรมดาที่สุดที่สุดเขตแดนนี้ มันรวมลักษณะของเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจเข้าไว้ด้วยกัน พลังในการต่อสู้ของมันมากถึงขั้นราชันยุทธ5จุดลมปราณ และพวกนี้มีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์เขตแดนของแดนเทวภูมิ ในระหว่างนั้นก็เป็นไปตามที่คาดไว้ เรือเหาะได้ผ่านหุ่นพลรบในลักษณะต่างๆอีกหลายตัวด้วยกัน ยิ่งพวกเขาเข้าใกล้แดนเทวภูมิมากขึ้น เหล่าหุ่นพลรบที่ต้องเผชิญก็มีประสิทธิภาพในการต่อสู้มากขึ้นเท่านั้น ว่ากันว่าในแดนเทวภูมินั้นหุ่นพลรบที่น่ากลัวที่สุดถึง2ตัวได้ทำหน้าที่เฝ้ารักษาการอยู่อย่างเงียบๆแต่ละตัวนั้นมีพลังมากถึง10ในร้อยส่วนของพลังเทพสงครามแห่งเหมันสวรรค์ในดินแดนทางเหนือเลยทีเดียว พวกมันแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนในโลก ไม่ต่างไปจากยอดฝีมือบางคนในสมรภูมิปราดเลย เวลาผ่านไปอีก1วันเต็ม พวกเราใกล้ถึงแล้วละดูสินั่นแดนเทวภูมิละ สามอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงพูดขึ้นพร้อมกัน สีหน้าของพวกเขาตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสามได้เรียนรู้ตำนานและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสมรภูมิปราชญ์จากหอสมุดหลวงของราชวงศ์เทียนหนิงและผู้อาวุโสของราชวงศ์ แต่อันที่จริงแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่สามพี่น้องได้มาที่สมรภูมิปราชญ์และได้เห็นแดนเทวภูมิกับตา สามพี่น้องต่างก็มีความหวังในเมืองนี้มากนัก ด้วยเมืองแห่งนี้เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของยุทธจักรในดินแดนทางเหนืออันกว้างใหญ่ไพศาล ติงห้าวอจับจ้องไปที่เมืองนั้นอย่างไม่วางตา ไกลออกไปข้างหน้ายอดน้ำแข็งสูงชะลูดขึ้นไปในท้องฟ้าสีเงินดูสง่างาม มันดูเหมือนเสาที่กำลังค้ำฟ้าตามที่ตำนานเล่าขานไว้ ยอดน้ำแข็งนั้นสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ฐานขนาดยักษ์ของมันกว้างถึงหลายพันลี้เลยทีเดียว นี่คือแดนเทวภูมิเหรอ ติงห้าวอคิดว่ามันเป็นเมืองใหญ่อย่างนครเทพศักดิ์สิทธิ์ เขาไม่คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นภูเขาที่ใหญ่ถึงเพียงนี้ จากวันนี้ไปต้องสวมชุดเกราะและหน้ากากไว้ด้วย พอเข้าไปในแดนเทวภูมิแล้วก็อย่าให้ใครรู้เป็นอันขาดว่าพวกเรามาจากไหน ติงห้าวอนำชุดเกราะและอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ทำขึ้นเป็นพิเศษออกมาและบอกให้ทุกคนสวมมันไว้ ชุดเกราะและหน้ากากเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ติงห้าวอสร้างขึ้นเอง พวกมันถูกลงจารึกตัวอักษรและจารึกโบราณไว้ ดังนั้นจึงไม่เพียงสามารถใช้ในการป้องกันกับต่อสู้ หากทว่าอุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังสามารถกันสัมผัสเทพเจ้าจากคนอื่นๆได้ด้วย ติงห้าวอยังไม่อยากให้ตัวตนของเขาเป็นที่รู้จักในตอนนี้ การที่มาจากพื้นที่ที่เล็กและห่างไกลอย่างหัวเมืองเหมันนั้นจะกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เกิดเรื่องกับพวกเขาได้ แน่นอนว่าสามอ๋องแห่งหัวเมืองหนิงนั้นไม่จำเป็นต้องปิดบังตัวตนแต่อย่างใด